สวัสดีค่ะ มาออกกำลังกายปั่นจักรยานนะคะ เรียบริมลำน้ำเปล่า มาแวะพัก ดื่มน้ำอยู่ที่ สำนักงานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากุมภวาปีนะคะ บริเวณที่มองเห็นอยู่นี่คือลำน้ำเปล่าบริเวณใต้ ประตูส่งน้ำนะคะ ซึ่งถ้าน้ำหลากก็จะไหลลงไปสู่ ลำน้ำเปล่าไปสู่กาฬสินธุ์เลยนะคะ ช่วงนี้หน้าแล้งน้ำลดลง ก็จะมีลักษณะแบบนี้ ถ้าน้ำหลากน้ำมาเยอะ ปลาเยอะมากเลยบริเวณนี้ปลาตัวโตๆเลยนะคะ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นภาษาบ้านๆเขาจะใช้คำว่าเขื่อนประตูส่งน้ำนั่นแหละ ตรงนั้นคือ ด้านหนึ่งเป็นเป็นสองเส้น ถ้าเป็นถนนก็จะเป็นสองเลน เลนทางนั้นก็ให้ประชาชนสามารถขับรถผ่านไปมาเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านได้ แต่เป็นรถที่ไม่ใช่ขนาดใหญ่นะคะ เป็นรถที่มีขนาดเล็กลงมา สัญจรไปมาได้ เพราะว่าเขามีประตูเปิดเข้าสำนักงานนี่ ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสองทุ่มนะคะ ประชาชนก็จะรู้เวลา ส่วนฝั่งทางนี้รถก็ไม่ค่อยมาวิ่งเท่าไหร่อีกด้านหนึ่งนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นรถพนักงาน บริเวณที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นประตูส่งน้ำ จะมีทั้งหมดห้าประตูนะคะ ช่วงนี้จะปิด เพราะว่าข้างบนนั้นเป็น เป็นน้ำเปล่า ซึ่งเป็นบริเวณเวิ้งน้ำกว้างนะคะ ถ้าน้ำหลากมาเขาก็จะเปิดประตูตามระบบของการชลประทาน เปิดสูงเปิดต่ำเปิดกี่บาน ก็อยู่ที่ระบบของเขานะคะ น้ำเปล่านี้ก็จะมาจาก ต้นน้ำคือหนองหาน ทะเลบัวแดงนะคะ กุมภวาปี ช่วงนี้เขาก็กำลังทำการชลประทาน กำจัด จอกแหน หน้าประตูส่งน้ำนะคะ เพื่อการชลประทานที่ดี ก็มาให้ชมกันนะคะ ก็สะดวก ได้ประโยชน์หลายๆอย่าง นะคะ บริเวณ ตรงประตูส่งน้ำโครงการนี้ก็อยู่ในบริเวณตำบล เวียงคำนะคะอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี นะคะ ประชาชนก็มาใช้ประโยชน์ในการเป็นเส้นทางมาออกกำลังกาย เพราะว่าอากาศจะดีมากบรรยากาศก็ใช้ได้นะคะ สามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะคะ เช้าเช้า อยู่ที่เวลาประมาณแปดโมงเช้านะคะ มาออกกำลังกาย จะต้องผ่านเส้นทางนี้ประจำ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณ